ยามเช้า
ก็เอามากิน
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับนะเข้าครัวอีกแล้ว จริงๆผมก็เข้าครัวทุกวันนั่นแหละนะ <laughs> แต่บางวันเหนื่อยก็ ไม่ใช่บางวันที่ทุกวันนะครับ ส่วนใหญ่เหนื่อยก็จะไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ วันนี้นะครับว่างเนาะก็ถ่ายคลิปซะหน่อย เป็นเมนูเดิมๆครับผมได้หมูมาหนึ่งโลนะครับ เป็นหมูส่วนสันคอนะครับ โลละร้อยสามสิบห้าบาท เอ่อทำกินเองง่ายกว่าครับทำไมถึงชอบกินหมูจังนะกินหมูกินไก่ มันสุกง่ายครับ แล้วก็ สะดวกด้วยนะ มื้อเย็นเนี่ยกินเอ่อทานก็งบประมาณถ้าซื้อเขากินนะเนาะแกงถุงแกงอะไรก็ ส้มตรงส้มตำนะครับ ก็ประมาณร้อย ร้อยเกือบสองร้อยนะครับ นี่ก็ ร้อยสามสิบห้าบาทโลหนึ่งนะครับ <laughs> มันก็ไม่แตกต่างกันเนาะนะครับ หมูก็ เอ่อเวลาเราสไลด์เป็นชิ้นบางๆเนาะมันก็จะ สุกง่ายแล้วก็ทำง่ายนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร แล้วก็ต้นทุนก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้แพงมากนะครับร้อยหนึ่งเกือบสองร้อยนี่แหละไม่ได้ถึง ไม่ได้เยอะแยะนะครับ มื้อเย็นนะครับ กินทานทั้งครอบครัวนะครับอ๋อผมก็นำมาหั่นเป็นชิ้นนะครับ สไลด์ บางๆพอประมาณเท่าที่จะสไลด์ได้นะครับ ประมาณนี้แหละเนาะนี่เนาะ ตามนี้ครับผม คลิปแบบนี้ <laughs> หมู เมนูเนี้ยนะครับนะ ผมทำบ่อยแล้วนะครับ ผมก็จะไม่บรรยายอะไรมากมายนะครับ เสร็จแล้วก็ หมัก แต่ละครั้งเนี่ยผมหมักไม่เหมือนกันเลยนะ <laughs> นะ นะครับ ก็ประมาณคล้ายๆกันนั่นแหละ มีซอสอะไรผมใส่น้ำมันหอยไปสามช้อนนะครับ รอบนี้ นะ รอบนี้หมักปลาร้าด้วยเป็นน้ำปลาร้านะครับ มีซอสปรุงรสฝาเขียว ตอนแรกว่าจะใส่โชยุที่อยู่ข้างๆขวดเล็กๆนะครับไม่ใส่ดีกว่า นะครับ สองซอสนี่ก็พอแรงแล้วนะครับ หมักปลาร้าด้วยนะครับนัวๆเป็นปลาร้า ปลาร้ายี่ห้อนี้นะแบรนด์นี้ทำอะไรก็อร่อยนะไม่บอกแบรนด์แล้วกันไม่ได้ค่าโฆษณา <laughs> นะครับ จะ โขลกกระเทียมใส่ด้วยก็ได้นะครับ อันนี้เป็นแป้งอเนกประสงค์นะครับเป็นแป้งข้าวโพดก็ได้นะครับ ก็ เพิ่มความทำให้เนื้อมันนุ่มนะครับแล้วก็ไข่ด้วยไข่กับแป้งทำให้เนื้อนุ่มนะครับ แค่นี้แหละ ทำเป็นหมักหมูหมักแล้วไว้ทำหมูกระทะก็ได้นะครับเนาะแต่ผมใช้วิธีการ รวนนะครับ รวนให้สุกแล้วก็แค่นั้นเองเหมือนทุกครั้งที่ผมทำนั่นแหละ ทำไมถึงชอบนะเพราะว่ามันมันทานง่ายนะครับ
มันคืออะไรรู้ไหม
ถามว่าชอบไหมก็ชอบชอบทานหมูทานไก่ทานเนื้อนะครับ
เหมือนเดิมทุกครั้งที่เราเคยทำกัน
<laughs> จิ้มกับน้ำจิ้มมัน
Yeah.
มันได้รสชาติดีนะครับ ถือว่าเป็นเมนูโปรดเลยแหละของของลูกๆในบ้านนะครับก็เลยทำ เมนูนี้ประจำนะฮะแค่เปลี่ยน เปลี่ยนอะไรล่ะ เปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนเนื้อหมูเป็นเนื้อไก่เปลี่ยนเนื้อไก่เป็นเนื้อวัวประมาณนั้นนะครับ ก็นี่เลยเตรียมผักครับผม นี่หั่นตามชอบแล้วกัน ก็จะมีวุ้นเส้นนะครับอ่าเรียบร้อยเตรียมของทีนี้ก็ เริ่ม ลงมือนะหมักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับระหว่างที่หมักแล้วก็ไปเตรียมผักเตรียมวุ้นเส้นนะครับเนาะ ก็ ผมไม่ใช้น้ำมันนะครับเนาะเพราะว่าในเนื้อหมูมันก็จะมีติดมันอยู่ด้วย แล้วก็มีความชื้นอยู่ด้วยผมก็คั่วๆไปนะครับเนาะเนื้อก็หมักเรียบร้อยแล้ว คั่วจนสุดนะครับจนจนสุกนะครับจะเรียกคั่วเรียกรวนแล้วแต่นะครับเนาะ ก็ นี่เริ่มสุกแล้ว จริงๆแล้วก็ เมนูนี้ มันจะยุ่งยากช่วงเตรียมของนั่นแหละนะครับแต่เวลาทำให้สุกนี่แป๊บเดียวครับไม่ถึงยี่สิบนาที ถ้าเราสไลด์เป็นชิ้นบางๆนี่ก็แป๊บเดียวครับผม ผมก็จะ ปล่อยคลิปไปยาวจะจะเจียวกระเทียมก่อนก็ได้นะครับนะหมักด้วยกระเทียมก็ได้นะรอบนี้ผมผมลืม <laughs> ทำแต่ละครั้งนี่ก็ก็แล้วแต่ของที่มีอยู่ในบ้านนะครับเนาะ นะครับ นี่ถ้าใส่น้ำมันมันมันก็จะไม่ไหม้นะครับเนาะ ถ้าใส่น้ำมันก็จะไม่ไหม้นี่ผมไม่ใส่น้ำมันนะ ก่อนหน้านี้ผมก็จะเอาน้ำมันรองก้นกระทะนิดนึงนะเจียวกระเทียมด้วย แต่รอบนี้ลองเป็นการคั่วดูนะครับ ก็ ผัดไปเรื่อยๆครับเนาะจะผัดจะจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ <laughs> ก็ นี่พอมันเริ่ม เริ่มสุกเนาะน้ำมันที่ติดอยู่กับส่วนที่มีมันก็จะ ค่อยๆออกมานะครับ กระทะก็จะเริ่มมีความชื้นนะตอนแรกก็จะแห้งๆหน่อยนึงนะครับผม ก็ผัดไปเรื่อยๆคั่วไปเรื่อยๆจนจนสุกเท่าที่เราพอใจนะครับผม โอเคครับผม เนื้อที่เราผัดที่เราคั่วที่เรารวนสุกแล้วก็ ใส่ถาดนะครับ รอไว้เนาะต่อไปก็เป็นการ ผัดผักนะครับ กระทะนี่ไม่ต้องล้างเลย เครื่องหมักที่ติด อยู่กับเนื้อหมูก็ติดอยู่กับกระทะนี่แหละ พร้อม พร้อมผัด ต่อไปได้เลยเนาะ ผัดผักนี่ก็ ผมก็ไม่อะไรมากมายนะครับ เติมน้ำมันหอยพอ เครื่องที่ติดอยู่กับกระทะนะครับ เดี๋ยวมันก็จะซึมเข้าเนื้อผักเอง เวลาเสิร์ฟนะครับก็ เสิร์ฟพร้อมทั้งถาดนี่แหละนะทั้งผักทั้งเนื้อทั้งวุ้นเส้น
น้ำลูกมันมาหมายเลย
ครับ ทานกันสี่คนพ่อแม่ลูกนะครับนะ จริงๆแล้ว ผมก็ทำหลายเมนูนะแต่ว่า เมนูนี้เป็นเมนูที่ทำเป็นประจำเนาะ <laughs> นะ มันก็เลยชำนาญนะครับก็เลย มีโอกาสได้ ได้บันทึกวิดีโอไว้นะครับนะ ถ้าเป็นเมนูอื่นนะครับมันก็จะ ไม่มีความชำนาญ <laughs> คลิปวิดีโออยากจะถ่ายก็ไม่ได้ถ่ายนะครับผม พอถึงเมนูนี้ทีไรเนี่ย ผมว่างถ่ายคลิปตลอดเลยโอเค ผักสุกแล้วนะครับก็ ตักใส่ถาดไว้เลยนะครับ ตักใส่ถาดไว้ต่อไปก็เป็นวุ้นเส้นนะครับน้ำที่เหลืออยู่นี้ก็เอาไว้ ผัดวุ้นเส้นนะครับ วุ้นเส้นก็ไม่แพงนะถุงสิบเก้าบาทเองนะ หมูหนึ่งร้อยสามสิบห้าวุ้นเส้น สิบเก้านะครับแล้วก็ผักประมาณสามสิบบาท ก็เกือบสองร้อย น้ำจิ้มก็ที่เหลือจากครั้งก่อนๆนะครับ เป็นน้ำจิ้มสุกี้เนาะนะครับ ผัดไปเรื่อยครับผัดจนสุกนะ แบบไหนสุกผมว่า ทุกท่านพอจะรู้อยู่แล้วนะครับ <laughs> เติมซอสนิดนึงเป็นซอสฝาเขียวเนาะ ทำอาหารนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยจะมีสูตรตายตัวหรอกเนาะทำไปด้วยชิมไปด้วย เติมไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ แต่ถ้าทำทุกวันนะครับก็จะกลายเป็นความชำนาญนั่นแหละ <laughs> ทำไปเรื่อยๆนะรู้ว่าเติมเท่านี้จะรสชาติออกมาแบบไหนนะครับ รอบนี้ นี่เลยเมนูเดิมๆ <laughs> ลูกๆชอบด้วยนะครับ
ทุกคนเขาต้องมาขึ้นสิเนาะ
แมน
ไปได้
บนตะมือขึ้น ตะมือว่านย่ามเศร้า
ก็เอามากิน หมด
แซ่บปะลูก
ทำอะไร
ถามอม
ไม่ได้กินอยู่
ที่ไหนกินแม่ง
อ่ะฮะ
แซ่บปะ อือหือ โอ้นอโจทย์กินก็ยังแซ่บ
แมน เอามาเปลี่ยนแก้ว
โอเคย่าม อื้อหือ
บ่ลวกผักหลายๆแล้วมีผักเอา
ลวกหมดแล้วบ่ฮู้ว่าหลายบ่หลายลวกจนหมดอ่ะ
นะ
อืม
โอ้โหมาละ
มันยุบ
เพื่อ เพื่ออะไร เพื่อหยังเนี่ย